สวัสดีครับทุกคนนะกลับมาพบกับเกม ZELDA กับการแก้ปริศนาของศาลเจ้านะฮะตอนนี้ผมกำลังจะมาที่ศาลเจ้าที่นี่นะครับ โชดาซานะครับซึ่งมันอยู่ตรง เขตหอคอยของ ฟิโลเน่นะฮะก็หอคอยที่อยู่ใกล้ๆกับสวนทุเรียนตรงนี้นะครับใครที่จะมาฟาร์มทุเรียนก็มาหอคอยนี้แหละนะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะกระโดดลงไปข้างล่างกันนะครับ แล้วก็เฮ้ยเฮ้ยเออกลางร่มด้วยกลางร่มด้วยคือศาลเจ้ามันแอบอยู่นี่ฮะหลังหลังม่านน้ำตกตรงนี้นะครับ โอเคลงมาแล้ว โอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันเลย ได้มี อ๋อคือเหมือนให้เรากะจังหวะให้ได้นะครับ โอเค ก็จะมีลูกบอลลูกบอลวางอยู่ตรงนี้นะฮะ อ่ะ โอเค แล้วก็เอามาวางที่นี่ นี่ฮะ อันดับแรกเลยเรามาอันนี้ก่อนแล้วก็ อันนี้ ให้เราใช้หยุดเวลา น่าจะประมาณสัก ตรงนี้ก็แล้วกันอ่ะแล้วก็ มาฟันอันนี้เพื่อที่จะดีดลูกบอลไปฮะ อ่าเนี่ยแล้วมันก็จะส่งของกลับมา นี่ฮะ ได้อะไรเอ่ย อ๋อได้กุญแจเล็กนะเอาไว้เปิดประตูที่ศาลเจ้า โอเคลูกต่อไปฮะ อันนี้ อันนี้น่าจะต้อง ให้จังหวะมันอยู่ตรงกลางระหว่างดิงนี้มั้งอ่ะไปเลย ได้ไหม โอ้ยไปไหนอะ เอาลูกเอาทำไมลูกบอล ทำไมมันตกมาอยู่ตรงนี้ไอ้บ้าเอ้ยโอเคเอามาเอามาไป ยังอ่ะโอเคน่าจะได้แล้วนะ เราต้องกะจังหวะดีๆหนึ่งสองสามไป ไม่ได้ เนี่ย ต้องให้ได้อยู่ ข้างใน นะเอาใหม่ เอาจังหวะไหนดีจังหวะที่มันกำลังจะ ย้อนกลับมาอีกรอบไปแล้วกัน ไม่ทันละกว่าจะชักดาบ เอาใหม่ โอเคไปเลย อ่าโอเคฮะได้ครับก็ก่อนที่มันจะเลื่อนเข้ามา จังหวะของเราอ่ะเนอะ โอเคอ่ะอันนี้ได้หีบอีกอันหนึ่ง เอาเฮ้ยหีบ <laughs> นึกว่าหาย อ๋อได้ธนูน้ำแข็งมานะครับก็เก็บไว้ฮะพวกนี้เผื่อต้องเอาไปสู้กับพวกตัวยากๆอะไรเงี้ยนะ อ๋อผ่านแล้วนี่ไม่ยากครับนะฮะ เข้าประตูด้านในละ โอเคนะที่นี่ก็ไม่ยากมากครับระดับความยากก็ ง่ายๆเลยแค่กะจังหวะให้ดีแค่นั้นเองนะฮะ โอเคฮะแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาเจอศาลเจ้าที่อื่นกันต่อนะครับส่วนคลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย